วันนี้มาถึงอยุธยาเร็วนะครับ ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก ที่อยู่ตรงข้ามกับวัดมหาธาตุนะครับ ตอนแรกคิดว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มาตามแมปแต่พอ ขับรถมาถึงแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อยู่ตรงข้ามวัดมหาธาตุมาง่ายมากๆเลยนะครับ ซอยตรงข้ามนี่เอง ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กวันอาทิตย์แบบคนเยอะมากๆเลยนะครับโอ้โห นี่เต็มร้านเลยนะครับ อ๋อ มีไอ้นี่ได้ป่ะครับเอา
กับหมูจ่ายเงินด้านหน้าได้เลยนะ
ขนมจีน
มีอ่ะที่ไหน
ที่ขนมจีนที่หนึ่งครับ
ได้
แคบหมูถุงละ20 บาทนะครับแต่ว่าร้านนี้ถ้าเป็นซื้อแคบหมูเนี่ย พวกเกี๊ยวทอดแคบหมูเนี่ยก็เตรียมเงินสดไว้นะครับ แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะโอนได้นะครับ ก็สั่งชาเย็นมาก่อน ชาดำ แล้วก็ชาเย็น จีนมาเสิร์ฟแล้วนะครับชุดนี้40 บาท มีไข่ แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับแต่ว่าที่เนี่ยถ้ามีเงินสดพกมาก็ดีนะเพราะบางอย่างเนี่ยเราต้องจ่ายเงินสดให้เขาก่อน นะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวอะโอนได้แต่ว่าจะเป็นพวก แคบหมูพวกขนมจีนพวกขนมเนี่ยจะต้องเป็น จ่ายเป็นเงินสดนะครับก็ นี่ชุดนี้40 บาท เดี๋ยวลองชิมกัน เมื่อกี้กินไปแล้วอร่อยนะลูกชิ้นปลากระดูก แล้วน้ำยาแบบเป็นแบบป่าๆหน่อยอ่ะ อร่อยเลย ห่างไปนิดนึง อืม โอเคใช้ได้อร่อย มาแล้วครับตอนนี้ก็ มีเนื้อหนึ่งชาม ที่เหลือก็จะเป็นหมูหมดเลยนะครับมีเส้นเล็กแห้งแล้วก็เส้นหมี่3เส้น เล็ก1นี่ชามละ20 บาทนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาป้าเล็กนะครับเจ้าเก่า ก็ให้ไม่น้อยนะ สำหรับ20 บาท
สองอย่างสาวนี่สั่งสามอย่างสอง
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเจ้าเก่านะครับเขาก็จะมีแต่เฉพาะชามเล็กนะครับชามละ20 บาท เหมือนกันหมดเลยนะครับทุกชามนะครับขนาดชามก็ประมาณนี้ นี่ ก็อิ่มกำลังดีนะครับสั่งสัก2-3ชามก็ได้ครับ แต่ว่าหลายคนมาก็จะกินแบบเรื่อยๆเลยเพราะเขาอร่อยนะตัวหมูเนี่ยจะนุ่มเลยนะครับลูกชิ้นก็ดีด้วยแล้วจะเป็นมีหมูอีกอันนึงนะครับที่เป็นแบบ ก้อนๆเนี่ย หมูตุ๋นคล้ายๆหมูตุ๋นเนี่ยจะ นุ่มเลยนะครับมันก็จะไม่มีผักอะไรแก้มนะครับก็คือแบบ ทั้งเป็นแบบจานเลยมาเลยนะครับ ก็จะมีผักบุ้งกับถั่วงอกผสมกันนะครับนี่หมูตัวนี้นุ่มก็อร่อยด้วยนะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำในอยุธยาเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเจ้าเก่า